วันนี้เราจะพา
ได้ไงนะ
ท่านมาครับ มาพิสูจน์กับความเชื่อท้องถิ่นครับของเรา ครับ ในเมื่อเราไม่มีที่พึ่งเราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำทีมโดยนะครับแม่ชีปะขาวของเราครับคนผมหัวขาวนะฮะ ท่านเป็นผู้นำจิตวิญญาณของเรา ตามโดยลูกศิษย์นะฮะลูกศิษย์เอก อาจารย์อ้อมณนครนายก ครับ
ไป เอาเดียว ไป
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อ นะครับส่วนบุคคลที่ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ
เดี๋ยวโดนมดด้วยเอาแจ๋ว
ในการ รู้สึกเหมือนจะเข้าแล้วนะครับผม มีเสียงหัวเราะมาแล้วครับ
ไม่ดูหนูยำมดด้วยดิ
เจ้าแม่กล้วยหอม วันนี้มาขอโชคขอลาภหน่อยนะ เพราะว่าหมดที่พึ่งแล้ว ช่วงนี้บั้นปลายชีวิตเจ้าของแม่กล้วยหอมให้โชคให้ลาภ แบบปังๆนะงวดนี้งวดเดียวสาธุ
ปักไหนข้างบนหรือข้างล่าง ข้างล่างก็ได้นะ
ขอรับขวัญแม่กล้วยหอม อ้อมเขย่าดิ
ได้ไง จะนับก่อนหรือค่อยนั่นก่อน
นับดินับไปเลย
อืม
อ้อมนับไปเลย เออรับขวัญแม่
โห
เอานับไปเดี๋ยว ทีนี้ก็ขอหวย ขอ
นะครับ เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
ทีเดียวเลย เดี๋ยวถ่ายให้นะ เปิดทีละใบนะ
เจ้าแม่ให้3 ตัวเจ้าแม่กล้วยหอมให้3ตัวครับ
นี่
นี่ครับดูครับ เราไม่พูดนะครับผมเดี๋ยวเคลื่อน ท่านดูเองนะฮะ
นี่เลขไทยนะว่ากลัวเขียนผิด ขอกัน
กันดูกันเต็มๆอีกครั้งครับ ครับแล้วแต่โชควาสนาของใครนะฮะ ตอนนี้จะทำพิธีกรรมอีก
เอาไว้งี้เลยนะ
พิธีกรรมนะฮะก็คือนับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับพิธีกรรม ทางท้องถิ่นของเรานะฮะ เป็นศาสตร์โบราณครับในสมัยก่อน ครับ ที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน